สวัสดีครับ จากกัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ วันนี้เรามาชมก้อนเชื้อเห็ด เป็นเชื้อแก่นะครับ สำหรับที่จะ ให้มือใหม่ คนที่ยังไม่เคยเปิดดอกเห็ดนะครับ เพราะก้อนเชื้อแก่นี้ มันจะออกดอกง่ายครับ นั้นมันเหมาะสมกับ คนที่เริ่มที่จะทำใหม่นะครับ มือใหม่ครับ ต้องเปิดด้วยเชื้อแก่ครับ มันยังไม่ทันเปิดก็มันก็อยากจะออกแล้วครับนั่นแหละมือใหม่เอาไปเปิดเนี่ย มันจะง่าย มันจะง่ายมากนะครับ เพราะเชื้อมัน ตัดตัวอย่างมากแล้ว พร้อมที่จะออกดอก พร้อมที่จะเกิดดอกได้ครับ เส้นใยจะเติบโตได้ดีแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะทำคลิปให้ดู เพาะเห็ดจากวัสดุเหลือใช้ภายในครัวเรือนเอาไว้บริโภคเองนะครับ เปิดดอกแบบง่ายๆ สไตล์กัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ ไว้บริโภคภายในครัวเรือนนะครับ ซึ่งเป็นเห็ดอินทรีย์นะครับ ปลอดจากสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ